ขายที่ดินเปล่าในเมืองทองธานีเหมาะสำหรับซื้อไว้ปลูกบ้านสร้างออฟฟิศ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นที่ดินเปล่าค่ะ เนื้อที่ 93 ตารางวา ตั้งอยู่ในโครงการเมืองทอง 3 ซอย 24 ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ การเดินทางไปชมที่ดินนะคะ ขับรถบนถนนบอนด์สตรีท เมืองทองธานี เลี้ยวซ้ายหน้าสำนักงานสรรพากรปากเกร็ดค่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีนะคะ ขับรถตรงไปอีกประมาณ 300 เมตร โครงการเมืองทอง 3 ซอย 24 จะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ เข้าซอยนี้ไปอีกประมาณ 100 เมตร จะเจอที่ดินเลยค่ะ มีป้ายติดหน้าที่ดินเลยนะคะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้ถมแล้วนะคะ ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายยังเป็นที่ดินเปล่าค่ะ ด้านหลังเป็นบ้านนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต 2 เลน ถนนกว้างประมาณ 10 เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แปลงนี้นะคะทำเลทองนะคะ เหมาะสำหรับซื้อไว้ปลูกบ้าน สร้างออฟฟิศนะคะ อยู่ใกล้กับทะเลสาบเมืองทองธานีระยะทางประมาณ 800 เมตรค่ะ อยู่ใกล้กับถนนติวานนท์ระยะทางไม่เกิน 1 กิโลเมตร หากจะเดินทางไปถนนแจ้งวัฒนะระยะทางประมาณ 4.2 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะ ทางเข้าออกสะดวกค่ะ อยู่ใกล้แหล่งพักอาศัยและแหล่งค้าขายของเมืองทอง ที่ดินรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 15 เมตร ลึก 24 เมตร อยู่ใกล้กับถนนบอนด์สตรีทเมืองทองระยะทางประมาณ 400 เมตรค่ะ ถ้าจะเดินทางไปเมืองทองธานี ระยะทางประมาณ 2.8 กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากถนนป๊อปปูล่าเมืองทองที่มีคอนโดเยอะๆนะคะ ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรค่ะ หากเดินทางไปรถไฟฟ้าสถานีเมืองทองนะคะ ระยะทางประมาณ 4.3 กิโลเมตร อยู่ห่างจากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร ห่างจากถนนพหลโยธิน ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร แปลงนี้ตั้งขายตารางวาละ 65,000 บาท ท่านใดสนใจต่อรองราคาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 080-289-4141 หรือ 062-464-1542